พระเอกดังโร่ขอโทษหวั่นกระแสกระทบซีรีส์ใหม่หลังเปิดตัวคบดารารุ่นพี่ พระเอกดาวรุ่งอีโดฮยอนขอโทษหลังเปิดตัวคบดาราสาวรุ่นพี่อิมจียอนหลังร่วมถ่ายทำซีรีส์เรื่อง The Glory เมื่อเร็วๆนี้อีโดฮยอนได้พูดคุยกับสำนักข่าวหลังจากละครเรื่อง The Good Bed Mother ทางช่อง เจ ที บี ซี ออกอากาศตอนสุดท้าย ย้อนกลับไปในช่วงที่ทั้งคู่ยอมรับว่ากำลังคบหากัน เป็นช่วงที่พระเอกหนุ่มกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ ความสัมพันธ์ของเขาถูกเปิดเผยระหว่างการถ่ายทำ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ข่าวเกี่ยวกับการออกเดทของผมถูกเผยแพร่ออกไป ผมขอโทษทีมงาน ผมกังวลว่าจะส่งผลเสียต่อละคร แต่ผู้กำกับ ผู้เขียนบทและนักแสดงทุกคนเข้าใจ โดยบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่คนหนุ่มสาวจะเดทกัน โดยผมกังวลว่าความสัมพันธ์ของผมจะไปรบกวนจิตใจของผู้ชมซีรีส์ แต่ผมก็มีความสุขที่เห็นว่าพวกเขาสนุกกับซีรีส์ สิ่งนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นนักแสดงที่ดียิ่งขึ้นไปอีก